วันนี้นะคะเคียจะผัดพริกแกงหมูสามชั้นใบโหระพาค่ะ ใบโหระพานะคะ เด็ดเป็นใบๆแล้วก็ล้างให้สะอาด ใส่ตะแกรงไว้ ต่อจากนั้นเราก็ไปหั่นหมูสามชั้น หั่นบางๆ ไม่ต้องหนามาก ล้างหมูสามชั้นให้สะอาดแล้วก็หั่นบางๆ ต่อจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปในหมูสามชั้นเลย ก็มี น้ำตาลค่ะ ให้หวานหน่อย แล้วก็ ผงชูรส น้ำมันหอย น้ำปลา รสดี ต่อจากนั้นเราก็ตั้งกระทะเลย ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ผัดพริกแกงให้หอมก่อน ผัดพริกแกงให้หอมเลย พอพริกแกงหอมแล้วเราก็ใส่ หมูสามชั้นพร้อมเครื่องปรุงลงไปเลย แล้วก็ผัด หมูกับ พริกแกงกับเครื่องปรุงให้เข้ากัน เดี๋ยวก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง เพื่อให้หมูสุก เคี่ยวให้หมูสุก ต่อจากนั้น แล้วก็ใส่ใบโหระพา แล้วก็ยกขึ้นได้เลย ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ พอหมูสามชั้นสุกแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หมูสามชั้น ผัดพริกแกงใบโหระพาค่ะ